โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CewRiTo TV กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ในคลิปนี้เนี่ยก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันสัก เล็กน้อยเนาะก็ มาเล่นเกม eFootball สองพันยี่สิบสาม นั่นนั่นเอง เปลี่ยนบรรยากาศมั่งหลังจากเออ เล่น อาร์ วี ไป สองสาม คลิปแล้ว คลิปนี้ก็จะมาเล่นเกมฟุตบอลบ้างแล้วกันเนาะ มาเดี๋ยวก่อนอื่นขอเออไปรับของก่อนแป๊บนึง โอเค ดูเหมือนมันจะมีให้เปิดฟรีด้วยนะ โอ้ ไม่ใช่ว่าผม เพิ่งมาเล่นนะเนี่ยโอ้ เนี่ย เล่นตั้ง เล่นตั้งนานแล้วคงได้ผู้สาประตูนี่แหละ อ่า ก็ โอเคแหละคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเอ่อโหมด Worldwide Cup นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นเอ่อทั้งสามแมตช์เลย โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ แล้วยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ให้ผมเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดกันให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย เนาะไปเดี๋ยวไปชมกันในเกมกันดีกว่า Let's go โอเค ลูกเดียวจบเลย ไป เอ้ย โอ้ อย่า อย่าตึง โอ้โห สำหรับผมเนี่ยปุ่มมันค่อนข้างจะกดยากเลยนะ เฮ้ย โอ้ย เอา เอา <laughs> อะไรวะเมื่อกี้เนี่ย มันหมด โอ้โห จะพูดว่ามันหมดเวลาแล้ว มัน มันอุ้ย โอ้โห เกือบไป เกือบไป เอ้ย โอ้ย โอ้ย ไม่วิ่งมาวะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าตึง อย่าตึง โอ้ย เฮ้ย อุ้ย ล้ำหน้า นึกว่าจะโดนซะละ เอ้ย อุ้ย อะไรว่าเดี๋ยวนะ โอ้โห หวังว่าคง คง คงจะตัดได้สักประมาณสักสิบหรือสิบห้า ไม่ คงจะตัดได้ไม่เกินสิบห้านาทีนั่นแหละผมอะ จะพยายามตัดให้ถึงประมาณนั้นแล้วกัน เพื่อ เพื่อให้คลิปมันไม่ยาวจนเกินไปหน่อยนะ เอ้ย โอ้ ดูเหมือน <laughs> ตอนแรกมันจะมีข้อผิดพลาดนะ แม่งไม่น่าใช่ข้อผิดพลาดแล้วล่ะ เอ้ย กดยากจริงๆ โอ้ย ฟูแมนซี่หรอวะ โอ้ย ยะ ยะ โอ้ย โอ้ย กูไม่ให้ไป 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 กู กูไม่ให้ไป บอกแล้วไม่ให้ไป อ้าว อ้าวแล้ว สกัดออกก่อน สกัดออกไป โอ้ เวนเอ้ย เฮ้ย อย่า อย่า โอ้ย กะจะเล่นหมดทั้งสามด่าน พอ ไม่เล่นละ เอาตานี่ชนะกูพอเลย โอ้โหยโฟเดน โอ้ย เกือบโดน ไปเลย ไปไกล เฮ้ย จบ จบ จบสักที วู้ วู้ จบสักที วู้ ดูดูจังหวะนี้ ทะลุช่องมาอย่างสวยนะครับ แล้วเมสซี่ ยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าไป เป็น golden goal เป็นทางฝั่ง CewRiTo TV เอาชนะไปได้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม eFootball สองพันยี่สิบสาม เนี่ย คือ ก็กะจะเล่นให้มันแบบครบสามด่านไปเลยแต่ กูพอละเหนื่อย ก็โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยแล้วกันเนาะ ไปละไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ